ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาติดตั้งกังหันนะครับ โซลาร์เซลล์นะครับ ขนาดใหญ่นะครับ ที่ขับเคลื่อนนะครับ ก็สำเร็จเรียบร้อยนะครับ ตามนี้นะครับ นั้น เรามองเห็นตรงนี้นะครับ ขนาดใหญ่นะครับ แผงโซลาร์เซลล์ของเรา นะครับ สามารถใช้ได้งานจริงนะครับ สามารถใช้งานจริง ดูนะครับ ตักน้ำได้ขนาดนี้นะครับ นะครับ ใช้แผงโซลาร์เซลล์แผงเดียวนะครับ จัดการ ระบบได้ นะครับ ไม่ต้องกลัว ไฟฟ้าดับ หรือไฟไม่มีนะครับ เพราะว่า ผลิตจากแผงโซลาร์เซลล์ใช้งานตรง นะครับ นะครับ นะครับดู ดูใบใบพายนะครับ กินน้ำขนาดนี้นะครับ ดูนะครับ ใบพายขนาดใหญ่นะครับ พูดง่ายๆว่า มันไม่สามารถประเมินน้ำหนักได้เลย นะครับ แต่ว่า มอเตอร์ของเรายังสามารถทำงานได้อย่าง มีประสิทธิภาพนะครับ เพราะว่า มอเตอร์ของเราเนี่ยนะครับ ออกแบบมาเพื่อที่จะ ใช้กับ แผงโซลาร์เซลล์โดยตรงนะครับ ก็คือหมดแสง หมดแสงก็จะหยุดทำงานโดยอัตโนมัติ โดยมอเตอร์จะไม่มีปัญหานะครับ ก็ถ้ามีไฟเพียงพอก็สามารถที่จะ สตาร์ทเครื่องขึ้นมาใหม่ได้อีกโดยอัตโนมัติ ครับ เรามาชม สวนอาหารนะครับร้านอาหาร บานาน่าฟาร์มนะครับ แล้วก็ ร่วมกับ การใช้ พลังงานทดแทนนะครับ โดยมีกังหัน น้ำนะครับโดยใช้แผงโซลาร์เซลล์นะครับเป็นตัวขับเคลื่อนนะครับ ทำให้เกิดมีชีวิตชีวา